สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะเราจะมาทอดไส้กรอกอีสานในหม้อทอดไร้มันนะคะ ไส้กรอกอีสานนี้น้องติ๊กให้มานะคะ น้องติ๊กจากช่องติ๊กแอนนิกแฮปปี้ลูกรักนะคะ เอาให้มากินตอนที่เราไปเยี่ยมน้องติ๊กที่บ้านนะคะ ก็เลย เอามาทอดให้ดูกันนะคะ มารีวิวให้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ มาทำการทอดในหม้อทอดไร้มันกันนะคะ โดยการปรับอุณหภูมิที่ 200 ซีซีนะคะ และเราก็จะปรับ ระยะเวลาเพียง 5 นาทีนะคะ ด้านละ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เราปรับกลับด้านแล้วนะคะ 5 นาทีนะคะ แล้วด้านนี้เราก็กลับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้ 5 นาทีนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเอาใส่ไปในนี้จะประมาณ 3 รอบนะคะ เพราะว่า มันปรับทีเดียวแบบว่าทิ้งไว้นานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้แค่ด้านเดียวเนาะ มันจะไม่น่ากินนะคะ เราก็จะปรับไว้อุณหภูมิที่ 200 ซีซี แล้วก็กลับด้านด้านละ 5 นาทีนะคะ ประมาณ 3 ครั้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอบนี้รอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ว่าจะสวยน่ากินไหมนะคะ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ 3 รอบนะคะ จากที่เราพลิกกลับไปกลับมาเข้าไปในหม้อครั้งละ 5 นาทีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยน่ากินเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันอีกทีนึงนะคะ แทนแทนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ สีสวยน่ากินเลยนะคะ จัดใส่จานออกมาแล้วก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ รสชาตินะคะก็อร่อยค่ะ ลงตัวนะคะ ไม่เปรี้ยวเกินนะคะ ไม่เค็มไม่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ พอดีรสชาติลงตัวเลยนะคะ กับหม้อทอดไร้มันก็ทอดออกมาได้สีสวยพอดีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย